ครับเราจะมาดูว่า อี พี หกสิบของดาฟักบูมมีอะไรบ้างนะ คุยอะไรกันพูดไม่รู้เรื่อง เฮ้ย ด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ไอ้พวกนี้มันหักหลังแน่เลย Thank you บ๊ายบายคืออะ มาวิเคราะห์กันนะ ในฉากแรกนะ เราจะเห็นคาเมล่าที่กำลังดูว่า มันกำลังอะไรอยู่นะ นี่นี่นี่ กำลังดูว่า ดูกัน ตรงนั้นจะมีสไปเดอร์สกิบิดี้ มีไอ้ว่าตัวนี้มา ไอตัววาร์ปได้เจแมนที่เกือบพัง จากนี้ดูเหมือนมันจะคุยว่าใช้ด้วยบอสอะไรพวกนั้นนะ ไม่รู้เหมือนกัน ในฉากนี้นะ ตอน จีแมนโกรธนะแล้วนั้นไอตัวนี้ก็จะมาจับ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 แล้วอันนี้ก็จะตะกือกำลังจะตาย ตอนเกือบมันก็เห็นด็อกเตอร์ตรงนี้นะ ตาจะไม่เหมือนเดิม คอนะ ดูเหมือนจะเป็นตัวใหม่แน่นะ ตรงนี้จะมี อันนี้เราบอกว่าอาจจะต้อง ตรงนี้เป็นลำโพงของไททันทีวีแมน หมดเลยมั้ง ในฉากนี้ จะเป็น ตรงจีแมนจะขยับปาก บายบายเฮือ อ้าว มันมีอะไรแปลกไป ลำโพง เราเราจะเห็นอะไรบางอย่างนะ บ๊ายบาย เห็นอะไรบางอย่างเป็นจุดสีแดง แล้วเหมือนมีตุเป็นมือใครก็ไม่รู้นะ มา ไฮด้านคาเมล่าเรา เตรียมต่อตาย บ๊ายบายนะทุกคนและนี่ก็แค่คลิปนั้นนะ บ๊ายบาย.